อ่าเราก็เดินทางมาถึงบ้านของ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ
คุณพี่ที่พิการนะฮะ
เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะนี่
มาเจอนะฮะเอฟ ซี นี่คือท่านพ่อผู้ใหญ่
อืม
นะครับผมสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาพัฒนารอพวกเราเลยนะ
นี่จ้านี่เนาะ
ครับ
เอฟ ซี
เนาะ
นี่ครับ
แหวนแทพุ่นนะ
มามาตั้งแต่เช้าบอกคุณพ่อ
เพิ่งมาประมาณสิบโมงครับ
อ๋อ
โอ้มีนาฬิกา
ครับรอ อยู่
พ่อผู้ใหญ่มีนาฬิกาด้วย
นาฬิกา
ไม่มีนาฬิกาแต่กะเอา
ก็ โอ้โหดีใจมากเลยนะท่านพ่อผู้ใหญ่มาพัฒนาอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในบ้านกันเลยนะครับพี่น้อง
นี่เนาะโอ้โห
จะสังเกตนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เรามาเมื่อวานนี่อ่าบริเวณนี้นี่โลกลุงรัง สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรมาเลยล่า
นี่เนาะ พ่อผู้ใหญ่เนาะญาติญาติก็ต้อนรับอย่างดีเนาะนี่เอฟ
โอ้เห็นไหมพี่น้อง มาตรงนี้นี่
ซี โอ้โห
เมื่อวานยังรกอยู่นะครับ เอฟ ซีตอนนี้สะอาดสะอาดเลย
เลยละ ไร
ปิ้งปิ้งอันเนี้ย
อืม
ปิ้งอะไร
นี่เนาะ
ที่มาที่ตะกร้าที่มา เอออารมณ์
แฟนเลยเนาะไอ้เนาะ
ครับ
นี่เนาะ
เงินค่าร้านเป็นกับแฟนเลย หน้าหมูซะก่อนเพื่อนหน้าไม่ทันหอด
รอรอเพื่อนๆก่อน
เออทาคนหอบตะก่อนนั่งเศร้าเมื่อย
จ้า
จ้า
ครับผม
ยูทูบเบอร์
บ้าน บ้านหลังนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
นี่เนาะ
เขาเอาผู้ใหญ่บ้านแล้วมาซอย
มาเมื่อวานนี่เนาะ รกแต่มาวันนี้เนี่ยโอ้โหสะอาด
คนก็เอาเครื่องตัดหญ้าแล้วคนก็
เป็นหูเป็นตาเนาะนี่
ก็อันกับแม่ก็เฮ็ดคนเดียวเลยแหละแม่ก็
นี่คือราวที่
เพิ่นเอ็ดเพื่อนนั่น
เผาตัวนั้น
ที่เขา
เพื่อนได้พอแล้ว
เดินเข้ามาเนาะเข้าห้องน้ำเนาะตรงนี้เนาะ อือหือ
ลืมสอบถามนะคุณพี่ชื่อชื่อ
นี่เนาะ
มีได้หูจักเขาซื้ออายซื้อนั่นเลย
อะไรครับ
อุทิศ
ก็
อุทิศครับ
โอเค
ทิศเนาะ
อุทิศโลนิทิศ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ซื้อเล่นไหมทิศเนาะ
อ๋อพี่ทิศเนาะ
ครับ
ครับผมนี่
ล้อนี่มันเดี๋ยวตึงแม่ตัวเป็นจะล้อล้อนี่แหละแม่
มันเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง นะของบ้านคุณพี่กันเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปวกกินหมดเลย
ใส่เกือบ
คุณพ่อผู้ใหญ่มาช่วยพัฒนา ทำความสะอาด
ไอ้ว่าแฟนก็เธอ
พักแล้ว
นี่เนาะ
กินข้าวหรือเปล่าครับ
เอ้ย
เขามากินข้าวหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับครับครับ
กินแล้วเนาะ
พ่อผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ
ช่วยได้เยอะเลยเดี๋ยว
ดีนี่เบิร์ดยัง
มาเลยนี่นี่นี่กติก
อันเป็นมา ทุ่งไปแล้ว รุ่น
ก็
โครงการนะโครงการนี้เสนอคนไปเราทุกคนฟัง
นี่เนาะ
คือเรื่องของไอทิศนี่ก็เว้าให้คนฟังนะจ๊ะเพิ่นก็ อันเพิ่นก็อันนั้นเพิ่นก็เอ้าขอให้เพิ่นเบื้องต้นไปก่อนอันนี้นะ
เดี๋ยวเราก็มาสำรวจเนาะข้างใน
เข้าไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
นี่คือห้องครัวเนาะ
ค่ะ
อืม
โยกเบิ่งโยกเมื่อวานนี้ไหมอันนี้
เป็นห้องครัวด้านข้างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลังกันเนาะ เอฟ ซี นี่ดูเนาะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนี่เนาะ
ค่ะก็สิเอาแบบอันถูหนังเพื่อเพิ่นมาแต่ว่าเอาแบบลาดเอามันจะหนังสะดวกเข้าไปกับหนังในนี้เลย
บอกเอาเพิ่นว่าให้เจาะหูนั่น
ทีมงานของเราก็มากันครบแล้วนะคะ เอฟ ซี ทีมงานสีสหายเนาะนี่รวมทั้งพ่อแอดไนท์ด้วยเนาะมาร่วมงานวันนี้เนาะ เอฟ ซี อืม
ดีใจไหมโอ้ยแบบนี้ตามผู้ใหญ่เลยนะ
ใช่นี่เนาะ เออ
ภูมิใจครับ
เออ
เพราะว่าอย่างน้อยก็ให้เขามีชีวิตที่ดี
อืม
กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
ไฟไหม้ออกก็ทำความสะอาดรอเรา
โอเคนะ
ใช่
โอ้พี่น้องเจ้าของมาพเยอะครับผม
มา เห็นเนาะมาเห็นวันนี้ก็รู้สึก
ไปไม่รอเลยว่ะ
ผู้ใหญ่เนาะชาวบ้านมาต้อนรับกันอย่างดีเนาะค่ะ เอฟ ซี
ปลาทูก็มีครับผม
นี่เนาะข้าวสารอาหารแห้งมีครบทุกอย่างเนาะนี่ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอันห้องห้องบอก
ข้าวสารพรุ่งนี้บอก
พอดีว่าเราไปซื้อข้าวสารที่ร้านข้าวสารมันเบิด
ข้าวสารก็เลยติด
โอ้
เราเขามีแต่กระสอบน้อยๆเขา
ครับผม
เขาไม่ได้เอามาเอามามาให้ข้าวสาร
นั่นมืออื่นเนาะ
ที่นี่ก็สารก่อน
แต่มือนี้ก็มีมีไอ้
โอ้โห
ยานวด อันนี้ยาแก้
ปวดมงใดนวดนวดมงนั่นนะครับผม
กินได้กิน แล้วก็มีน้ำมันพืชน้ำปลานะคะปลาเค็มปลากระป๋อง
โอ้โห เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นเนาะ
เป็นน่าจะเป็นผักกาดเนาะแล้วก็มีไข่นะคะก็วันนี้ก็มอบแค่นี้ก่อนเนาะ
จ้า
พรุ่งนี้จะเป็นข้าวสารหนึ่งกระสอบ
โอ้โหพี่น้อง
ข้าวสารนี่ติดอ้ายไวเดอร์
ชาแนล นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามามอบ